ก็เลยได้รู้ว่า กกซาด กกส้มแบงมันก็มีสรรพคุณทางยาเด้พี่น้อง อืม เป็นยานำเด้ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นเนาะ เอาลองมาฟังเบิ่งพี่น้องว่ามันสิแก้หยังแหน่เนาะ
กดติดตามกดติดตามกดติดตามกดไลค์กดแชร์บ่าวทิแน่เด้อ พอคลิปใหม่ๆที่ภูมิใจเสนอขอบคุณหลายเด้อขอบคุณหลายๆ
คือได้ไปเป็นเด้อท่านผู้ฟังพี่น้องปองป้ายเข้ามารับชมช่องบ่าวทีครับ ครับมื้อนี้บ่าวทีก็สิพามา อ่าเรียนเขียนอ่านอักษรธรรมมื้อนี้สิมาใน ชื่อเรื่องใน คำในข้อความว่า ดอกซาดดอกส้มแบงพี่น้องเด้อ นี่ว่าตามสำเนียงบ้านบ่าวทีเด้นี่ดอกซาดดอกส้มแบงเนาะ แต่ว่าทั่วไปนี่ได้ยินเพิ่นว่าดอกซาดดอกสะแบงว่าเด้ อ่าปานที่ว่าส้มนะทั่วไปเพิ่นเอิ้นสะเนาะ เอาที่นี่ ทางภาษากลางของ ประเทศไทยแลนด์นี่เพิ่นว่าดอกยางเหียงนะเป็นไม้ตระกูลยางเนาะ ตระกูลยาง ดอก ยางอ่ามันต้องออกหูดังแหมภาษาบ้านเฮา ดอกยางเหียงเพิ่นว่าดอกยางกราดนะอืม ตระกูลยางก็สิมียางนาอีกพี่น้องยางนามันต้นใหญ่เนาะ อ่ารองลงมาก็แม่น ยางกราดหรือสะแบงหรือสุมแบงนะรองลงไปต้นเหี่ยวๆแน่แม่น เอ่อ เหี่ยวๆสูงๆแม่นต้นซาดหรือย่างยางเหียงนะอืม เอาลองมาหัดเขียนเบิ่งพี่น้องอ่าดอกคำว่าดอกเนาะอืมคำว่าดอกนี่ตัวดอ แล้วก็ตัวอ้อเฟืองแทนไม้ก้อเนาะ ทั้งลุ่มนี่แล้วก็มีไม้สัตว์ทั้งเทิงพี่น้อง นะแทนกอไก่เนาะ ก็อ่านว่าดอกพี่น้องดออกอดอกเนาะ ส่วนคำว่าซาดเนี่ยมันตัวซ้อเนาะตัวซ้อ ไม้ก้าทั้งข้าง แล้วก็มีตัวดอเฟืองทั้งล่างเด้อ อ่านว่าซาดนะอ่านรวมกันกับดอกซาด ออกเป็นซ้อเนาะ ต่อมาต่อมาคำว่าดอกส้มแบงดอกส้มแบงนี่ ก็คือกันเนาะคำว่าดอกนะดออกอดอกดอแล้วก็ อ้อเฟืองข้างล่างไม้สัตว์ข้างเทิงอ่านว่าดอก ต่อไปพี่น้องคำว่าส้มนะตัวสอ นะตัวสอแล้วก็ ไม้กลมข้างเทิงเนาะแทนสระโอนี่ก็ ตัวหม้อเฟืองทั้งลุมก็อ่านว่าสอโอมอสม สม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 กับผานเอามันเป็นหนังสือหนังหาอักษรธรรมเนี่ยบ่มีวรรณยุกต์เด้ออักษรธรรมลาวอักษรธรรมอีสานเนาะ อ่าสิแตกต่างจากอักษร อ่าฝักขามอักษรล้านนาอักษรคำเมืองอักษรไทยลื้อหมู่นั้นเนาะเพิ่นมี วรรณยุกต์เด้ นะ โดยเฉพาะอักษรธรรมล้านนาล่ะเพิ่นมีวรรณยุกต์ชัดเจนเนาะมีหลากหลาย พี่น้องอยากรู้อยากเรียนก็โอ้เอิดซุมื้อนี้อยู่ในสื่อต่างๆอยู่ใน YouTube YouTube มี ไผมักภาษาโบราณว่าเนาะภาษา ที่มัน เป็นกลุ่มก้อนเดียวกันเนาะสมัยโบราณเพิ่นก็ใช้มา ในโขงเขตแม่น้ำโขง สุวรรณภูมินี่ล่ะพี่น้อง เอาทีนี้คำว่าแบ้งมานี่ไม้แก้เนาะไม้แก้ ตัวบออ่าแล้วก็ตัวงอเฟืองข้างหลุมนะ อ่านรวมกันกับดอกส้มแบงเด้อืมนี่แม่นอักษร ธรรมลาวอักษรธรรมลาวสองฝั่งโขงนะทางฝั่ง พี่น้องทาง จำปาสักนี่บางทีเคยไป เรียนรู้ภาษาลาวเคยถาม อาจารย์อยู่ มหาวิทยาลัยจำปาสักนะครับ นะ ใส่ให้กันล่ะพี่น้องทางปุ่นก็ได้อักษรธรรมเนาะส่วน อักษรลาวอักษรไทยพี่น้องคือสิรู้จักดีอยู่แล้วเนาะ เอาพี่น้องสำเล่าพื้นว่า กกส้มแบงนะ กกซาดกกส้มแบงนี่ บ่าวทินี่ มีความผูกพันนี่กับ กกส้มแบงหลายกว่าพี่น้องเพราะแถวบ้านเนาะอยู่ทงไร่ทงนา น้ำหัวน้ำสวนก็มีแต่กกส้มแบงพี่น้องเออ กับกกกระย่อมนั่นแหละกับกกย่างเนาะกกย่างย่างหน้านี่ นะอันนี้ดอกส้มแบงถ่ายไว้หลายปีแล้วพี่น้องใส่กล่องซูมเนาะ นี่พลังของการซูมพลังของเลนเนาะก็งามพี่น้องเนาะเออเครื่องมือดีมันก็ ถ่ายหยังก็งามเพิ่นว่าอืม เอามาฝากพี่ฝากน้องเนาะมันงามได้ดอกส้มแบงนี่เนาะ มีเพลงเขียนไว้ก็หลายเนาะ เอา เว้าพื้นดอกส้มแบงนี่ก็โอ้ยเคย เคยถ่ายรูปไว้หลายอยู่เดะล่ะหาซอกเบิ่งได้มารูปนี่แหละพี่น้อง ผู้ใดบ่คันได้เชยได้ชมก็ มีกกส้มแบงอยู่นำฮั้วนำสวนนำไร่นำนาลองไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อออนซอนออนซอนธรรมชาติสวยงามเด้อพี่น้อง ที่นี่มาเบิ่งดอกซาดพี่น้อง ดอกซาดและกกซาดนี่ หรือกกยางเหียงเพิ่นว่าเนาะ ส้มแบงนี่มันยางกราดเพิ่นว่าเด้ อันนี้ก็งามคือกันพี่น้อง ก็มีห้ากีบคือกัน แต่ว่าดอกเพิ่นสิใหญ่กว่าดอกส้มแบงเนาะ อืม กีบดอกเพิ่นว่า ดอกเพิ่นสิใหญ่ ใหญ่กว่ากัน ใหญ่กว่ากัน เอาผู้ใดมีนำไร่นำนา เว้าพื้นดอกส้มแบงดอกซาดนี่คิดเห็นคำสำนวนหนึ่งพี่น้องเนาะ อ่า เวลาเพิ่นเปิดเพิ่นนาย เพิ่นเบื่อเพิ่นนายผู้เฒ่าเพิ่นก็สิจ่มไป เพิ่นก็สิบอกว่าโอ้ยนายซาดนายส้มแบงเด้ นายซาดนายสะแบงเด้ ในเพลงเพิ่นก็เอาไปร้องคือกันเนาะ เพลงลูกทุ่งนี่เนาะ ลูกทุ่งอีสาน ลูกทุ่งลาวฝั่งขวาแม่น้ำโขง ฝั่งลาวฝั่งตะวันตกนี่นะ เอ่อ นายซาดนายส้มแบงก็หมายความว่าเบื่อหน่ายเนาะ อืม มีความเบื่อหน่าย อ่า อุกอังเอาก็ระบายอารมณ์ออกมา ก็เลยบอกว่านายซาดนายส้มแบงเบื่อหน่ายชีวิต เบื่อหน่ายปัญหาคาราคาซังในชีวิตเนาะ อืม ถ้าได้ยินไผบอกเว้าว่าเจ้าของนายซาดนายส้มแบงนี่ก็โอ้ยดูแลกันเด้อ อย่าให้เป็นโรคซึมเศร้า ฆ่าโตตุ้งฆ่าโตตาย บ่ดีเนาะพี่น้องเนาะ เอาที่นี่พี่น้อง เดี๋ยวเรามาฟังสรรพคุณทางยาเนี่ยนะ บางทีก็ไปค้นไปสอกมาในอินเทอร์เน็ตนี่ละ ก็เลยได้รู้ว่ากกซาดกกส้มแบงมันก็มีสรรพคุณทางยาเด้พี่น้อง อืม เป็นยานำเด้ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นเนาะ เอาลองมาฟังเบิ่งพี่น้องว่ามันสิแก้หยังแหน่เนาะ ข้อมูลทางยาสำหรับส้มแบงหรือสะแบงนะพี่น้อง เพิ่นว่าเปลือกนี่ใช้ต้มนะ เอาเปลือกส้มแบงนี่ไปต้มมาซั่นนะ เอาน้ำต้มน่ะมาทาถูนวดแก้ปวดข้อได้เด้อเพิ่นว่า อืม ส่วนยางไม้นี่ ยาง ยางของกกส้มแบงนี่ เพิ่นว่าเอามาใส่ทาแผลรักษาแผลแก้โรคเรื้อนนะ หรือสิกินยางนี่แก้หนองในเพิ่นว่านะ อันนี้ก็บ่รู้เนาะ ไปเบิ่งมาใน เอ่อ ตำรายาเพิ่นว่า อ่า แม่นบ่แม่นเนาะ ลองศึกษาเบิ่งเด้อ ไผรู้ไผหยังก็ เอ่อ บอกแนะนำกันมาเนี่ยครับ สำหรับกกซาดพี่น้อง กกซาดก็มีสรรพคุณทางยาคือกันไดนะ ใบนี่ ใบมันสิมีรสฝาด เอ่อ เอาไปต้มผสมน้ำเกลือนะ เอ่อ เอาไปต้มน้ำ เอาใบไปต้มน้ำ เอาน้ำจาก เอ่อ ที่ต้มแล้วมาผสมกับน้ำเกลือ อืม อมแก้ปวดแข้วยามแข้วมันโยกมันคลอนเพิ่นว่า เออ อันนี้ อันนี้ศาสตร์อาจสิลองเบิ่งได้เนาะพี่น้องเนาะ ส่วนใบและยาง อืม ใบและยาง เอาใบก่อนเนาะ ใบและยางมันก็สิมีรสฝาดร้อน กินเป็นยาตัดลูกหรือยาเฮ็ดให้บ่มีลูกว่าซั่น ยาทำให้ไม่มีบุตร ส่วนน้ำมันยาง น้ำมันยาง ใส่สมานแผลแก้หนองขับเสมหะขับปัสสาวะเพิ่นว่าเด้ รักษาแผลในทางเดินปัสสาวะ แก้ตกขาวเพิ่นว่า อืม อันนั้นคือน้ำมันยางมันเนาะ อ่า ส่วนว่ายางสดๆนี่เนาะ ยางสดๆก็สิมีรสร้อนคือกันเด้ ใส่สมานแผลแก้หนองขับเสมหะขับปัสสาวะได้คือกัน รักษาแผลในทางเดินปัสสาวะตกขาวนะ แล้วก็น้ำมันมัน น้ำมัน น้ำมันของยางมันน่ะ สิมันๆเนาะ ใส่ทาแผลภายนอกได้เพิ่นว่า ส่วนเปลือกว่านี่ เปลือกเพิ่นว่าให้ต้มน้ำนะ ต้มน้ำกินแก้ท้องเสียเพิ่นว่า อันนี้ก็เป็นสรรพคุณยาเนาะ ก็ไปสืบไปค้นมาพี่น้อง นี่ตำรายาเพิ่นว่าเนาะ พี่น้องก็ลองสืบลองค้นเบิ่งเด้อ อันนี้ก็มาบอกเป็นเบื้องต้นเนาะ เอามื้อนี้ก็สิพอส่ำนี้ซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ดอกซาด ดอกส้มแบง ดอกซาด ดอกสะแบง ดอกยางเหียง ดอกยางกราด เนาะ มื้อนี้มาพ้อพี่พ้อน้องก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อที่ติดตามรับชมรับฟังมาฮอดนี่ อย่าลืมกดติดตามแน่ล่ะ ผู้ที่บ่ทันกดติดตามเด้อ เป็นกำลังใจบ่าวทินะครับ คิดได้ไปเป็น คิดได้ไปเป็น อยู่ดีสำบาย พ้อกันใหม่ พ้อกันใหม่
ชวนคิดสะกิดใจว่าทิมอดีตสาอย่ามัวมองมน กะเหลายืนเด่นลมเย็นต้องพวงม่วงขาวแพงเกินเว้าดอกคู่กลีบบานปานฝนเหมือนไม่อวยพรให้พ่อหักสาวอุบลฮักแท้สู่ทนคือต้นกะเหลาหิมพาน